สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 ดร.แต๋วจะมาเล่าความฝันของน้องปุ๊กกี้นครสวรรค์ให้ฟังนะคะ น้องปุ๊กกี้เป็น Miss to be Number One ก็จะเล่าความฝันดีๆให้ฟังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อคืนก็เลยฝันว่าหนูอะเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อจ้อย ไปหาพระอาจารย์สมศักดิ์ ไปขอยืมตังค์ท่านก็เหมือนจะไปเวลาที่มันแบบเย็นแล้วน่าจะ6 โมงเย็นทุ่มนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเหมือนตัวเองแบบว่าทุกข์ใจ
อืม
ไม่มีเงิน ไปขอยืมตังค์ท่าน 5,500 ซึ่งมันก็จะเป็นเวลาจำวัดไงพี่แต๋วแต่ทีเนี้ย ก็ยังเห็นท่านจะฉันข้าวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเย็นแล้วทำไมยังฉันข้าวเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคท่านอาจจะเป็นพระ พิเศษอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีใครมาสนใจเรื่องพระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้ยุ่งอ่ะเราก็รอท่านก็บอกว่าแล้วพอดีมันมีญาติโยมเข้ามาหาท่านพอดี คราวนี้หนูก็บอกว่าและที่หนูบอก ยังไงคะท่านจะเมตตาช่วยหนูได้ไหมท่านก็บอกว่าเขียนเบอร์โทรไว้ ให้หนูว่าเขียนเบอร์โทรหนูทิ้งไว้
อืม
และหนูก็หากระดาษกับปากกามาเขียน
อืม
แต่หนูเขียนเบอร์โทรของหนูคือหนูก็ เขียนไปแล้วหนูก็จะท่องเบอร์โทรตลอดใช่ไหมว่า0642353654แต่เขียนเท่าไหร่ก็คือมันเขียนแต่ปากกามันไม่ค่อยติดเหมือนมันติดติดดับดับขาดขาดมันเขียนได้ไม่ชัดเจน
อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยพยายามที่จะเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ท่าน ซึ่ง เขียนเท่าไหร่มันก็ ถ้าเรากลับแล้วอ่ะในใจหนูคิดว่าถ้ากลับแล้วเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าไอ้เนี่ยมันเลขอะไรคือก็พยายามที่จะเขียนและพยายามหากระดาษแผ่นใหม่หาปากกาแท่งใหม่มา มันก็เป็นเหมือนเดิมนี่แต๋วคือเขียนมันก็เขียน0ต่างๆ6
อืม
4แล้วก็เบอร์โทรหนู2353654อย่างเงี้ยเขียนจนจบเลยแล้วมันก็เน้นย้ำอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เรื่อยๆกระดาษ3 ใบ
อืม
เขียนเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้นจนเรารู้สึกว่าเหมือนมันมีญาติโยมจะเข้ามาพูดคุยทักทายท่านมาดูแลท่านแล้วเรายังไงวะเราก็จะกลับไอ้ใจพะวงว่าถ้ากลับไปแล้วแล้วท่านจะโทรหาเราติดไหมเขาบอกว่าเขียนเบอร์ไว้เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวค่อยคุยกันประมาณนี้
อืม
หนูก็แบบ ไม่สบายใจไงพี่แต่ความที่ไม่สบายใจกับอีตัวเลขที่เราเขียนว่าเพราะมันเขียนไม่ชัดเนี่ยจะโทรถูกนี่หว่า เลยนั่นในใจก็ช่างมันติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมา
อืม
พอขับออกมาแล้วก็เหมือนแบบว่ามันก็มืดแล้วเราพูดก็มาดามมาเหมือนท่านอะขับรถตามมา แต่ตอนที่เจอท่านมันก็เหมือนแบบมันเป็นชุดนอก เครื่องแบบต้องบอกเป็นชุดนอกเครื่องแบบ มันก็ชุดไม่สุภาพซึ่งก็เอ๊ะทำไมท่านมาที่บ้านหลังนี้มาซื้อของตรงนี้แล้วทำไมไม่จำวัดเวลาแบบนี้
อืม
ออกมาข้างนอกแล้วก็มีชาวบ้านที่รู้จักท่านก็ที่นับถือก็ยังมาถวายอาหารการกินให้เหมือนรู้ว่าเวลานี้ท่านจะฉันอะไรจะกินอะไรเนี่ยแล้วหนูก็นั่งอยู่แล้วท่านก็เรียกให้หนูเข้าไปหา
อืม
หนูก็ว่า เฮ้ยเราเป็นหญิงเราจะเข้าไปหาพระมันจะ สุภาพไหมมันจะเรียบร้อยไหมเวลานี้ซึ่งมันไม่เหมาะสมมันไม่ควรมันจะดูไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นข่าวแล้วท่านก็พระเกจิมีชื่อเสียงเนาะ
อืม
หนูก็หาเก้าอี้มานั่ง ท่านก็เรียกมา มึงอย่าเพิ่งกลับมานั่งนี่ก่อน
อืม
หนูก็อ่ะ เดี๋ยวหนูขอนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะไม่เรียบร้อย หนูก็นั่งแล้วก็คุยกับท่าน แล้วก็พยายามจะ เขาก็มีชาวบ้านนะเหมือนแบบมาแทรกระหว่างบทสนทนาหนูก็พยายามจะบอกเบอร์โทรศัพท์หนูนี่แหละก็พูดไปอีกแล้วเหมือนก็มีชาวบ้านนะส่งข้าวต้มมาให้หนูกินหนูก็กินไปคำหนึ่งเหมือนแบบฉันก็จะกลับมืดเดี๋ยวฉันจะมืดจะกลับลำบากนะมันไกล หนูก็นั่งกินแล้วยังไม่ทันได้พูดเลยก็เหมือนรู้สึกตัวว่า จะบอกท่านเรื่องเงินที่จะยืมนี่แหละแล้วมันก็ตัดภาพมาคือแบบมันรู้สึกตัวอีกทีก็คือตื่น แล้วใจก็มานั่งคิดว่าสรุปนี่เขียนเบอร์โทรให้ท่านได้ไหมเนี่ย คือมันก็ย้ำอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ประมาณเนี้ยที่แถว
ถามนิดนึงทะเบียนรถของปุ๊กกี้อะไรอ่ะ
จ้ะ คันที่ขี่ไปเนี่ย5839
58 5839อ่ะ แล้วพระขี่รถอะไรมาล่ะ
มันไม่เห็นรถนะแต่คือเหมือนมันมาจอดซื้อของตรงร้านค้าแต่เหมือนจะออกถนนใหญ่แล้วก็ดันแงะไปแล้วเจอท่าน ออกมาหาแบบคนนี้เหมือนมีคนมาส่งโดยที่มันก็ตัดภาพตรงนั้นไปแต่ก็เจอท่านอยู่ในละแวกที่เรากำลังซื้อของก็เหมือนท่านก็เรียกเราไปอีก
เออ
เหมือนจะมาตามมาให้เงินเรานั่นแหละ
เออ
แต่มันตัดไปก่อน ซึ่งใจหนูมันคิดอยู่เพราะว่าเรายังให้เบอร์เขาไม่หมดเลยเรายังเขียนไม่ถูกเลยแล้วท่านจะติดต่อเราได้ไหมเราจะได้ตังค์จากท่านไหมเนี่ยมันเป็นความพะวงอยู่ตรงนี้ไงคะ
เออ เออแล้วพระเขาแต่งชุดเป็นพระหรือว่าเป็นคนฆราวาส
มันเหมือนข้างในเป็นอังสะ แล้วก็กางเกงขาสั้นผ้ามันแต่เป็นสีสุภาพ
อ๋อแต่เป็นกางเกง
แต่ไม่ใช่จีวรแบบชุดเต็มตัวใช่ใช่เหมือนเป็นกางเกงลำลอง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่กางเกงในเหมือนถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปใส่ก็จะเขาเรียกว่านะบ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์อ๋อเขาเป็นแบบบ็อกเซอร์ใช่ไหม
ใช่
สีอะไรอ่ะ
ใช่เป็นแบบบ็อกเซอร์ก็ออกสีส้มอ่อนๆแต่ไม่ได้ ส้มเข้มแบบจีวรพระเลย
แล้วในใจคิดว่าเขาเป็นพระหรือว่าเขาเป็นคนทั่วไป
มันก็เขาก็คือพระนั่นแหละแต่เหมือนกับว่าเป็นพระที่แบบว่า อยู่มันนานแต่ก็เหมือน ตัว ไม่ได้อยู่ในศีลทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบว่าเราอาจจะฟังข่าวเรื่องพระ ไม่ดีเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปเห็นภาพในเวลายามวิกาลซึ่งท่านก็ไม่ได้แต่งตัวอยู่ใน ชุดพระเหลือง
อืม
ครึ่งท่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่คือก็ไม่ได้โป๊เปลือยแล้วก็ไม่ได้เป็นชุดอยู่บ้าน
อ่า เออถามอีกนิดนึงตอนที่ไปยืมตังค์ครั้งแรกอะที่ไปวัดอะไปพูดคำว่าอะไร
พระอาจารย์หนูมีเรื่องจะรบกวน หนูจะมาขอยืมตังค์ สัก5,000สัก5,500ท่านบอก แล้วพอดีก็มีคนเข้ามาขัดจังหวะแล้วท่านก็เลยบอกว่า มึงเขียนเบอร์โทรทิ้งไว้เดี๋ยวกูโทรหา
อ
เขาพูดแค่เนี้ยื
ม
แล้วก็มีญาติโยมที่เข้าไปหาที่จะไปกราบไหว้เรื่องน้ำมนต์เนี่ยต่อเนี่ย
กลางคืนนะ
เขาก็กลับ ไม่ดึกช่วงประมาณพลบค่ำต้องบอกเนี่ยเวลาพลบค่ำ
อืมอืม อ่า พี่รู้ละปุกกี้ที่ปุกกี้เล่ามาเนี่ย
จ้ะ
มันจะเกี่ยวกับการออกพรรษา ขอบคุณน้องปุกกี้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันนี้จะเป็นเรื่องของการสอน เป็นการสอนการปฏิบัติตนในการเข้าวัดนะคะของผู้หญิงของสตรีนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตนของพระนะคะ ปฏิบัติตนของพระให้ถูกต้องนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการสอน จะเหมือนเป็นความฝันเชิงเปรียบเทียบนะคะ เป็นเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าการเข้าวัดนะคะเข้าในยามวิกาลค่ำคืนนะคะ ในยามวิกาลเนี่ยค่ำคืนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เป็นทำให้คนมองไม่ดีนะคะ และทีนี้ไปในเรื่องของพลบค่ำเนี่ยมันกำลังพลบค่ำอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะคะ มืดๆค่ำๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นข่าวนะคะ ที่ภาคใต้นะคะ ข้างวัดนะคะ ข้างวัดเป็นข้างวัดอันนี้อย่างเช่นพระองค์นี้นะคะ ก็ไป ซื้ออาหารกินขั้นแรกก็คือน้องปุ๊กกี้เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดนะ ไปพบค่ำเลยนะ ไปช่วงค่ำๆเลย แล้วก็เห็นพระกำลังฉันข้าวอยู่อ้าว พระก็ไม่ถูกละไม่ถูกแล้วนะ เพราะว่าเห็นฉันข้าวเนี่ย เอ๊ะตอนเย็นนะ ตอนเย็นพบค่ำแล้วนะ จริงๆล่ะเขาเรียกว่าปฏิบัติไม่ถูกแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นการสอน ฝันเนี่ยจะเป็นการสอนว่าการปฏิบัติตนในเรื่องของการจะไปที่วัดเนี่ย อย่าไปมืดๆค่ำๆทีนี้น้องปุ๊กกี้อ่ะเขาไปยืมเงินของ หลวงพ่อนะคะไปยืมเงินหลวงพ่อ 5,500แล้วเธอก็ไปซะมืดค่ำเลยนะคะ <laughs> มืดค่ำเธอไม่ควรที่จะไปไงอันนี้เป็นเรื่องของการสอน แล้วพระก็บอกว่ามึงอะไรนะ พระก็พูดแบบมึงกูกูไงมึงรอกูก่อน มึงจดเลข อะไรนะเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวกูโทรกลับไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วน้องปุ๊กกี้เขาก็พยายามจดนะคะ หากระดาษแล้วก็อีกปากกาแล้วก็อีกนะคะ ใช้กระดาษประมาณ3ใบนะคะก็ยังจดไม่ได้ยังจดไม่ได้นะคะ แบบมันเหมือนเป็น ติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีอุปสรรคตลอดเลยนะคะ ในเรื่องของการเขียนนะคะ เขียนก็ไม่ออกอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็มีคนให้กินอะไรอ่ะข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดเนี่ย นะ ฝันเนี้ยเขาจะเกี่ยวกับเรื่องของการ ไปมืดมืดค่ำๆเนี่ยเขาหมายถึงเข้าพรรษาในช่วงมืดค่ำเนี่ยพระก็จะแบบตีระฆังนะคะ ตีฆ้องตีระฆังนะคะ พวกงงเงงงงเงงนะคะ ตีฆ้องตีระฆังในประเพณีของ วันเข้าพรรษาเนี่ยฝันของปุ๊กกี้เนี่ยจะเป็นเรื่อง ไปพบค่ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของศึกเข้าพรรษาเรื่องของเข้าพรรษานะคะ พระก็จะตีกลองนะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะไปสวดมนต์นะคะ แต่ปรากฏว่าพระองค์นี้นะคะ ในฝันนะคะ ไม่ใช่ของจริง ในฝันเขาสอนเราก็คือพระองค์เนี้ยกิฉันอาหารก็แสดงว่าไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ แล้วปุกกี้ไปยามค่ำคืนเนี่ยก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะคะไม่สมควรนะคะ อันนี้เป็นฝันไม่ใช่เรื่องของจริงนะ เป็นฝันเป็นการสอนเรา แล้วทีนี้พระพูดมึงมึงกูกูเนี่ยหมายถึงภาษาพ่อคุณรามคำแหงนะภาษาพ่อคุณรามคำแหง แล้วที่บอกว่าปุกกี้บอกว่าให้คนเอา กินข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดเนี่ยจะสื่อถึงเรื่องของการออกพรรษา เพราะว่าเวลาเราทำบุญออกพรรษานะเราก็จะทำข้าวต้มมัดนะคะ เราจะทำข้าวต้มมัดไปถวายพระในวัดนะคะใส่บาตรนะคะ ก็หมายถึงฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าพรรษาและก็ออกพรรษา การเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วพระองค์เนี้ยก็สื่อถึงเรื่องของการออกพรรษา เพราะว่าพระเนี่ยนุ่งกางเกงบ็อกเซอร์ไงเป็นกางเกงบ็อกเซอร์คือ ถ้าแต่งชุดในเครื่องแบบนะ เป็นปกติของพระเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าพรรษา แต่อันเนี้ยพระในฝันนะก็จะมาเหมือนนุ่งกางเกงบ็อกเซอร์ แล้วก็มาซื้ออาหารตอนเย็นมาซื้ออาหารตอนเย็นนะคะ ข้างๆวัดข้างๆวัดนะคะ แล้วเขาก็มีญาติโยมมาตอนมืดค่ำอีกอย่างนั้นก็ไม่ถูกอีกแล้วนะคะเขาเรียกอันนี้เป็นการสอนเขาสอนเรานะคะ เราก็อ๋อ ข้าวต้มมัดเนี่ยข้าวต้มมัดนะคะเขาก็คือสื่อออกพรรษา แล้วทีนี้วันที่3มิถุนายนเนี่ยเป็นวันไหว้บะจ่างบะจ่างก็เหมือนแบบขนม ข้าวต้มมัดเรานั่นไงเหมือนเลยนะคะ ก็ใช้ข้าวเหนียวแล้วก็มีไส้ต่างๆนะคะ วันที่3มิถุนายนเนี่ยเป็นการไหว้บะจ่างบะจ่างก็คือ นะเหมือนแบบจำบะอะไรอย่างงี้ไหมคะ <laughs> บะจ่างจำบะใช่นะคะแล้วก็คือ7นะคะ แล้วก็วันที่3ก็คือรวมแล้วเป็น3773ก็เหมือนแบบลายสือไทยเลยนะคะ ลายสือไทยก็เป็นแบบนี้ตรงที่เป็น น้องปุกกี้ใช้ปากกาหลายด้ามนะคะ ในการเขียนเนี่ย เขียนเท่าไหร่ก็เขียนไม่ออกนะคะ เขียนเท่าไหร่ก็เขียนไม่ออก แล้วก็เขียนเท่าไหร่ก็ไม่สมบูรณ์สักทีก็ไม่สำเร็จอ่ะก็คือจะให้หลวงพ่อนะคะ ให้หลวงพ่อให้โทรกลับมา เพราะว่ายืมเงินไว้ 5,500 เนี่ยยืมเงินไว้ 5,500 นะคะ เอ๊ะจะได้หรือไม่ได้เนาะปุกกี้ก็แบบสงสัยแล้วก็แบบกังวลนะกังวลนะเหมือนถ้าเป็นเรื่องของการ ถ้าเป็นเรื่องของการสอนนะการสอนก็คือว่าเหมือนแบบไปรีดไถไงไปรีดไถพระไม่ได้รีดไถแบบนั้นนะคะเขาจะสื่อถึงเรื่องของการทำนาไงการทำนาในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็มีการทำนาใช่ไหมคะก็ต้องมีการไถนาไงมีการไถก็คือไถใช่ไหมคะรีดไถอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารีดไถรีดคือมาจากจารีตไงผิดจารีตประเพณีนะคะเพราะว่าพระเนี่ยมารับเขาเรียกว่าฉันอาหารตอนเย็นเนี่ยเขาเรียกว่าจารีตเขาเรียกว่าผิดจารีตเขาก็เลยสื่อไปถึงเรื่องของการรีดไถเงินรีดไถเงินนะคะอาจจะที่ตามข่าวเนี่ยเขาตามข่าวก็เหมือนแบบเป็นข่าวเรื่องของการรีดไถเงินไงภาคใต้ แล้วทีนี้น้องปุ๊กกี้เขาพยายามนะคะอาจจะจดโทรศัพท์เขาก็เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็คือเหมือนกับว่าเรื่องของ ถ้าการเข้าพรรษาการออกพรรษาเนี่ยก็ถ้าออกพรรษานะก็จะต้องมีการนำข้าวเปลือกแล้วก็ทรายนะคะมาเข้าวัดนะคะเปลือกกับทรายมาเข้าวัดก็เหมือนกับที่คุณแม่ขอร้องใช่ไหมคะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะก็คือ ทรายเนี่ยก็คือนั่นแหละตามที่เล่าให้ฟัง EP 409 EP 409นะคะแล้วทีนี้เหมือนกันเลยเลขเหมือนกันแล้ว วันประกาศลุกลื่นก็คือวันที่10มิถุนายนนะ2486แล้ว2486เนี่ย เราก็เอามารวมกันว่าเป็นเลขได้1826เพราะว่าเป็น วันที่ พ่อขุนรามคำแหงนะคะประดิษฐ์อักษรนะคะบนหลักศิลาจารึกพ.ศ. 2126นะคะจากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ739ปีลายสือไทยเพราะว่าพระก็พูดว่ามึงกูกู มึงจดไว้มึงจดไว้เดี๋ยวกูโทรศัพท์ไปหาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันเป็นสองแง่สองง่ามเลยนะคะทำให้เราคิดไปในเรื่องของในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะเพราะว่าไปในมืดๆค่ำๆแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการฝันที่สอนพวกเราไงเป็นการฝันที่สอนนะคะสอนให้คิดสอนให้คิดนะคะแล้วทีนี้ความฝันของน้องปุ๊กกี้เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดนะก็หมายถึง สินเชื่อไซทองสินเชื่อไซทองเนี่ยเป็นของธนาคารออมสิน ออมสินนะคะออมสิน เราจะได้เอาเลขไปซื้อธนาคารออมสินได้นะคะธนาคารออมสินเขาก็บอกว่าวงเงินกู้เนี่ย10กู้ได้มากสุดนะ10ล้านแล้วก็ผ่อนได้นานถึง25ปีแล้วก็ปลอด เงินต้นนะแล้วก็6เดือนแรกเนี่ยเงินต้นเธอก็ไม่ต้องส่งนะแล้วก็ดอกเบี้ยเธอก็ไม่ต้องส่งนะแต่เดือนที่7ถึง24เนี่ยเธอจะต้องผ่อนเดือนละ 5,500 เป็นไปตามที่น้องปุ๊กกี้ฝันเลยใช่ไหมคะจะมาขอยืมตังพระนะคะ แต่มายืมขอตังพระก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะทะเบียนรถของปุ๊กกี้นะคะ5839 5839นะคะแล้วก็89แล้วก็39มาไอ้3 5335นะคะแยกออกจากกันได้นะคะสามารถที่จะนำไป ซื้อหวยออมสินได้นะคะสินเชื่อไซทอง เลขนี้เลขแถวๆนี้เอาไปซื้อออมสินได้นะคะตรงนี้เอาไปซื้อออมสินได้นะคะแต่เลขที่จะมารัฐบาลไทยก็ตรงนี้เลยนะคะเลข739แล้วก็เลขเนี่ยอันนี้เนี่ย15นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ